เปิ้ล นาครเดือด หลังวัดถูกร้องตีระฆังดัง ลั่นประโยคเด็ดด้วยความโมโห จากเหตุการณ์ที่วัดไทร ย่านพระราม 3 ถูกร้องเรียนเรื่องตีระฆังส่งเสียงดัง รบกวนผู้ที่อาศัยอยู่ในบริเวณดังกล่าว จนเกิดเป็นกระแสวิพากษ์วิจารณ์ในวงกว้างนั้น นักแสดงชื่อดัง เปิ้ล นาคร ศิลาชัย บอกเลยว่า ได้ยินแล้วรู้สึกโมโหแทนศาสนา โดยเปิ้ล นาครได้โพสต์แคปชั่นเกี่ยวกับประเด็นนี้ ลงในอินสตาแกรมส่วนตัวว่า วัดตีระฆังเสียงดังหนวกหู เขาตีมากี่ร้อยปีแล้ว คุณเพิ่งย้ายมาอยู่ในที่ของเขา แล้วคุณก็ไปว่าเขา ว่าเสียงดังหนวกหู ไปติเตียนเขา เหมือนจะไปห้ามให้ไก่หยุดขันในตอนเช้า มองไม่เห็นประโยชน์ ป้าน่ารักจัง โมโหแทนศาสนา วิญญาณพระขึ้น อย่าลืมกดติดตาม พร้อมทั้งกดรูปกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนทุกครั้งที่มีคลิปใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดคลิปของเรื่องเล่าข่าวข้นนะคะ รักทุกคนค่ะ